แต่ที่จะลืมไม่ได้เลยคือการอัดคลิปทำ TikTok ไม่งั้นโดนเจ๊ที่บ้านจวกแน่ๆ
สงกรานต์ เตชะณรงค์ใช้คำนี้เรียกแฟนไหม เวอร์ชั่นคบกับมายด์ ณภัสสิ หลายคนชมว่าดี ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะกับคลิปล่าสุดบนช่อง TikTok ของไฮโซหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ได้พาไปชมเบื้องหลังการถ่ายงาน ซึ่งคลิปนี้ดูคล่องกว่าเดิมมาก ดูพูดเก่ง พากย์เสียงเก่งขึ้นเยอะ จนหลายคนแซวว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามีหวานใจอย่างสาวมายด์ ณภัสสิ เจ้าแม่ TikTok ที่คอยช่วยเทรนให้อย่างดีโดยหนึ่งในความน่ารักของคลิปนี้ สงกรานต์ได้แซวมายด์โดยเรียกว่าเจ๊ที่บ้าน กับประโยคที่ว่า แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการทำคลิป TikTok ไม่งั้นโดนเจ๊ที่บ้านดุแน่ๆ และนี่ก็คือตัวอย่างคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบสงกรานต์เวอร์ชั่นนี้มากจริงๆ อาทิ รักคุณสงกรานต์เวอร์ชั่นคุณมายด์มากๆค่ะ น่ารัก บางคอมเมนต์บอกว่าเจ๊ที่บ้านเขาไลฟ์ทุกวัน คุณสงเริ่มพูดเก่งต้องขึ้นไลฟ์คู่กับเจ๊เขาแล้วล่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าทำคลิปเก่งแล้วคุณสงกรานต์คนเทรนดี บางคนบอกว่าคุณสงกรานต์เวอร์ชั่นนี้คือดี บางคนบอกว่าเจ๊ที่บ้านไม่ดุขนาดนั้นนะคะ เจ๊น่ารักอยู่นะ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายค่ะ
เช้านี้มาตามนัดถ่ายงานโปรโมท product ตัวใหม่ที่กำลังจะออกเดือนหน้า ทีมกล้องก็มา standby ที่ Daydreaming Cafe แต่เช้า ขออนุญาต tie-in คาเฟ่ตัวเองแบบเนียนๆนะครับ เขาใหญ่ก็แค่ปากซอยแวะมาเที่ยวกันบ้างนะ มาถึงก็แต่งหน้าเตรียมกันก่อนเลย แล้วทีมงานก็มา brief agenda ของวันนี้ ไม่ได้ออกกล้องนานก็มีเขินเกรงบ้าง พูดจาลิ้นพันกัน แต่ก็ยังพอถูๆไถๆเอาตัวรอดไปได้ครับ แต่ที่จะลืมไม่ได้เลยคือการอัดคลิปทำ TikTok ไม่งั้นโดนเจ๊ที่บ้านจวกแน่ๆ แต่ที่จะลืมไม่ได้เลยคือการอัดคลิปทำ TikTok ไม่งั้นโดนเจ๊ที่บ้านจวกแน่ๆ ไม่งั้นโดนเจ๊ที่บ้านจวกแน่ๆ ช็อตต่อไปก็ต้องออกไปเจอแดดสักหน่อย กว่าจะได้ช็อตนี้มายากมากๆครับ เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นักกอล์ฟมาออกรอบค่อนข้างเยอะ ตัดภาพไปที่กองของสาวๆ น้องเบแฟชั่นช็อปเจ้าแม่ไลฟ์ก็กำลังตั้งใจถ่ายอย่างเต็มที่ ส่วนน้องมายก็ยังคงคอนเซปต์มีเมามีเราได้อย่างคงเส้นคงวา ในระหว่างนั้นเองน้องที่เป็น partner กับเราก็เดินทางมาพอดี ก็เลยให้น้องช่วยชิมสูตรใหม่ล่าสุดกันเลย หวังว่าคราวนี้คงลงตัวแล้วนะ หลังจากที่แก้กันมาจนนับไม่ถ้วน เดินทางมาถึงช็อตสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ระหว่างผมและน้องทั้งสองท่านว่าเรามาร่วมจอยกันในโปรเจกต์นี้ได้อย่างไร ต้องบอกว่าผมนั้นโชคดีมากครับ ที่ได้มาร่วมงานกับน้องทั้งสองคนนี้ อายุไม่ถึง 30 เลยแต่สามารถสร้างยอดขายได้ขนาดนี้ด้วยตัวเอง เก่งมากครับ และนี่แหละครับบอสเมนี่ผู้ชักชวนผมเข้าวงการ ผู้ที่ทำงานตั้งแต่วินาทีแรกที่ตื่น เต็มที่มากกับงานชิ้นนี้ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ